ห้าสี่
สวีเดนไน
ต้องต้องมา
ต้องแหละสักหน่อยสักหน่อย
ห้าสี่สามสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนุ่มๆมาในรูปแบบไหนหรืออะไรยังไงวันนี้
ไปเริ่มอะ
เริ่มจากน้องพี่ก่อน
ผมมาในลุคแบรนด์ Saint Laurent ครับผม
ครับผม
เป็นเสื้อสูทแบบ smart smart แล้วก็ติดเซ็กซี่นิดๆครับ
ครับ
ใช่ครับ
ผมมาในนามของ Off-White ครับผมเป็นเสื้อคอกลมแล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตเหมือนกันครับ
ครับผมผมมาในนามของโค้ชครับก็จะมีความ street แล้วก็ความเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวเองแล้วกันผมรู้สึกว่ามันเข้ากับผมมากช่วงนี้ครับ
ครับ
ก็แบบว่าชอบแฟชั่นอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
<laughs>
ครับ <laughs> ครับ
ครับผม Saint Laurent ฮะ
Off-White ฮะโค้ช
Yeah coach yeah
เนี่ย
ครับผม <laughs>
ครับผม
เอาจริงๆผมเอาของผมก่อนแล้วกันผมชอบเพราะว่าล่าสุดไปปารีสมาแล้วแบบว่าได้ได้ได้ชอบแต่งตัวที่ปารีสแบบประมาณนี้คือหมายถึงว่ามีเสื้อคอกลมแล้วก็มีแจ็คเก็ตสวมอะไรเงี้ยเลยแบบว่ารู้สึกถูกกับลุคประมาณนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ผมชอบนะครับส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนตัวผอมนิดนึงแต่ว่าใส่อันนี้มันรู้สึกแบบไหล่มันแบบกระชับมัน smart แล้วก็
ไหล่กว้างไหล่กว้าง
แบบ ไหล่กว้างฮะแล้วก็แบบติดเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงแบบว่านิดนึงอะแอบแอบแอบเผ็ดนิดนึงฮะ
แอบแอบเผ็ด
ปกติเราแต่งแบบนี้อยู่แล้วบ้าง
ก็มีบ้างครับผมแต่ว่าได้ Saint Laurent มาก็ครับก็ได้ใส่อย่างนี้ฮะ
ครับก็จริงๆก็เป็นเรียกว่า casual look ที่เหมือนแบบผมมาชอบใส่ประมาณนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบวันที่ไปเดินห้างไปเที่ยวไปถ่ายรูปหรือว่าเป็นวันที่ซ้อมเต้นก็ตามเพราะรู้สึกว่าแบบนี้มันมีความ street แล้วก็อันนี้ผมพูดว่ามันมีความเป็นตัวผมมากก็เลยเหมือนแบบค่อนข้างชอบลุคนี้ของโค้ชมากๆครับผม
ซ้อมเต้นนี้ใส่กระเป๋าเลยไหมฮะใส่กระเป๋าเต้นเลยปะ
โอ้เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดูครับ
อ่า ครับผม
อย่างเมื่อกี้ให้กำลังใจเพื่อนๆน้องๆเดินแบบกันเลยกันนะมีแบบ
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ย
เมื่อกี้นี่ผมตบมืออย่างนี้เลย
จริงครับ
คนอื่นนี่ผมตบมือแต่ว่าพอเพื่อนๆมา
ถ่าย ชอบ ตบอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยฮะแบบ
เห็นน้องไทยชอบแกล้งน้องไทยมองเห็นมองมองไปที่น้องไทยน้องไทยแอบยิ้มอยู่
ใช่ครับ มีพี่อรันแอบ
แอบแอบเดินอยู่มองมองเล่ๆอยู่อะไรอย่างงี้ครับผม
หันมาเหล่ด้วยฮะ ใช่ฮะ
น่ารักดีครับน่ารักดีใช่ครับน่ารัก
น่ารักดีน่ารักดีชอบชอบลุคน้องเน็กด้วยวันนี้แบบเห็นแบบมาเป็นเดรสขาวๆชอบมาก
ปกติจะเดินด้วยกันปกติจะเดินด้วยกันแบบ
เออปกติ
ใช่
แล้วแบบครั้งนี้มานั่งดูก็รู้สึกเออ
เป็น เป็นพี่ไงพี่
ครั้งนี้นั่งกินน้ำน้ำอัญชัน
ภูมิใจภูมิใจ
นั่งดูดน้ำอัญชันนั่งดู
น้ำมันชัน
นั่งตบมือครั้งแรกก็รู้สึกรู้สึกดีฮะครับขอบคุณครับ
รู้สึกดี อ่าเป็น position นิดนึง
ครับได้ฮะ
ครับ
ฝากงานวันนี้หน่อยฝากงานวันนี้ก่อน
ฝากงานวันนี้
เชิญ
ครับก็ฝากงานอ่า World Fashion Trend ครับผม SiamParagon สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับพวกเราบัสก็มาในนามของสามแบรนด์นี้ก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าติดตามงานนี้ด้วยครับผม
ครับ
พูดถึงงานของเราหน่อย
ฝากผลงาน
เดินสาย
อ๋อ
อ่า
ครับก็ความจริงล่าสุดเราเพิ่งปล่อยเพลง Watch Your Step ไปครับก็ตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่ครับน้องดิม
ใช่ สองล้านครับผม
สองล้านแล้วก็
ตอนนี้
ครับอยากให้ทุกคนช่วยช่วยกันปั่นช่วยกันดูด้วยเพราะว่า
ไปถึงแบบว่าสิบล้านนะฮะครับก็เท่าไหร่ก็ได้แล้ว
ได้เท่าไหร่เลยแบบเรื่อยๆเท่าไหร่ก็ได้เลยอยากให้ช่วยกัน
สิบล้านมีอะไรแฟนๆมีหัวใจให้ครับผมอ่า
<laughs> ครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็กำลังจะมีซิงเกิลใหม่ปล่อยครับผม
ครับก็
เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานเนาะใช่
เพิ่ง เพิ่งใช่เพิ่ง launch แบบเป็นเหมือนแบบว่าอะไร photo spoiler
เรียกว่าแบบเป็น release plan ละกัน
อ่า release plan
release plan ละกันว่า
ของซิงเกิลสาม
เราจะมีอะไรบ้างในแต่ละวันครับผมก็จริงๆวันนี้ก็เพิ่งมีแบบ
ครับผม
challenge ปล่อย challenge
challenge
อ่าใช่ใช่ใช่
ไป
ใช่ครับให้เราไปแกะท่ากัน
ก็ถือว่าเป็นการ spoil
อืม
spoil เยอะมากเลยวันนี้
ไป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 ดูได้ที่ไหนครับน้องพิม
ไปดูได้ที่ bus because of you I shine ครับใน
อ่าครับผมไปดูได้ครับ
ไอ จี ครับผม
สีฟ้าป่ะ
ครับผม
เพลงใหม่เราก็จะวางแผนที่จะไปโชว์ในแต่ละเอ่อตรงแต่ละใหญ่ๆเหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีโอกาสที่มาที่นี่ด้วยครับ ครับ
อ่ะอย่าง
ใช่ครับ
กิจกรรมล่าสุดที่ไปแบบหลาย ๆ ที่มาอย่างเงี้ยแบบว่าแฟนๆคือตามให้กำลังใจแบบหนาแน่น
ครับ อ๋อ ครับ busking busking
busking busking
Busking ครับ
ใช่
บอก
Busking all day
busking บอกเลยว่าก็สำหรับเราเรารู้สึกว่าแบบมันเขาเรียกอะไรมันมันยิ่งใหญ่มากคือไม่ไม่นึกว่าคนจะมาดูมาดูเยอะขนาดนี้ครับก็เอาจริงอยากขอบคุณทุกคนที่มาดูพวกเรา
อืม
busking ไม่ว่าจะอ่าห้างไหนก็ตามที่ไหนก็ตามก็
ใช่ครับ
ขอบคุณมากรู้สึกแบบได้ได้รับกำลังใจมาแบบ
อบอุ่นหัวใจใช่ใช่ใช่
อบอุ่นหัวใจมากครับผม
อย่างกิจกรรมนี้มันเกิดจากอะไรอะทำไมเราถึงแบบเลือกตัวนี้มา
เอาหมายถึง busking ใช่ไหมฮะ
หมายถึงว่าทำไมอ๋อ
เหมือนในตอนแรกในรายการเจ็ดแปดเก้า Survival มันมี
เคย
ที่เราเคยออกไปยี่สิบสี่คนอยู่แล้วครับ busking
ใช่เคยมี busking มาก่อน
ในครั้งแรกเลยครั้งแรกของเรา
ใช่ครับแล้ว ใช่ครับ แล้วก็ครั้งนี้ได้มีโอกาสไป busking ได้ไปเจอแฟนๆก็รู้สึก รู้สึกดีแต่ว่ารู้สึกว่าโตขึ้นนิดนึงครับแต่ว่าก็ความรู้สึกที่มีให้แฟนๆหรือว่าแบบความอบอุ่นที่เขามีให้เราก็เหมือนเดิมแล้วก็แบบ
อืม เดิมไม่เคยเปลี่ยน
มากขึ้นด้วยครับใช่ครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้มีแผนไปหาแฟนๆต่างจังหวัดบ้างไหมอะไรยังไงไหมคะ
อุ้ยแผนต่างจังหวัดแล้วฮะ
อ๋อ มีอยู่นะ
มีอยู่เหรอ
มีอยู่มีมีอยู่ครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องอุบอุบไว้ตามสไตล์
ให้เป็นเรื่อง
อ่า
แต่ว่า
ของอนาคตนะฮะ
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับตอบแบบนี้ดารา
ใช่ครับ
เป็นเรื่องของอนางอฮะอนา
<laughs> อนาคต
ครับ
ครับ
อยากล้วงอะไรต้องถามซ้ายถามขวา
ต้องถามพีมพีมจะบอก
ถามอะไรฮะ เดี๋ยวไม่ถามผมถามพี่กลับนะฮะ
<laughs>
ครับ
อ่ะอย่างล่าสุดปิดที่สุดท้ายด้วยที่เซ็นทรัลเวิลด์พร้อมประกาศชื่อด้อม
อ่า be us
Phantom บีเอส เป็น บี เอส วะเนี่ย
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
อุ้ยนี่คืออะไรฮะ
สอนวิธีออกเสียงชื่อแฟนคลับที่ถูกต้องเลยค่ะ
ออกเสียงอย่างถูกต้อง
ขอออกเสียงชื่อแฟนคลับที่ถูกต้องใช่ไหมฮะ
อ่า
บีเอส
be us
บี เอส
ครับ
be us ครับ
ไม่ไม่มีมากกว่านั้นฮะ บีเอสครับผม
ครับผม be us อย่างเดียว
เออไม่มีแบบเรียกแบบน่ารักน่ารักเป็นน้องบีอะ
น้อง บี เอส ของบัสอ้วน
อุ้
มีคนเอ้ย
โอ้
บีเอส
ย
ของบัสอ้วนมีคนชอบเขียน
ได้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 
ทำไมถึงต้องเป็นชื่อนี้
ทำไมถึงต้องเป็น บี เอส ล่ะฮะ
อ่า
<laughs> ก็อ่ะก็ก็เดิมทีเหมือนแบบว่าเราเราอยากจะตั้งชื่อด้อมที่มันมีความคล้ายๆกับชื่อของเราคือบัสใช่ไหมฮะก็เลยแบบว่าได้ได้ชื่อหนึ่งมาคือ be us ซึ่ง
บัสอัส
ซึ่ง be us ตอนแรกมันเป็นเหมือนแบบว่าสองคำที่ไม่ได้ไม่ได้ต่อกันก็เลยแบบพยายามหาชื่ออื่นๆบ้างแต่สุดท้ายมันก็เหมือนแบบว่ากลับมาที่ชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอ่ะเราก็สืบหาความหมายต่อความหมายมันก็คือ
ก็ความหมาย มาเป็นเรา
เหมือนแบบ มันเป็นเราอยากให้อยากให้อยู่กับพวกเราอยาก
มาเป็นเราใช่ครับ
มาเป็นพวกเรา
อยากอยากแบบว่าให้ให้ทุกคนแบบ be together with us อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมาอยู่กับพวกเราอะไรมันเลยมี
ใช่
quote ที่ว่าแบบว่าอ่าอะไรนะ be with
B S with bus
บี
be us with bus be be with bus be us
B ใช่ B with bus B S
อ่าใช่
อ่า
อ่ะ
ใช่มันเลยมันเลยเป็นที่มาของ BUS ครับผม
บี เอส ของบัสอ้วนฮะ
BUS ของบัสอ้วน
เออ
บัสอ้วนอ่ะ
เป็นไงเช็คเช็ค feedback แฟนๆเขาไว้ยังไงไหมเขา happy ไหมชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นมีเนี่ยมีมีคนหนึ่งเห็นในทวิตเขาบอกว่าเอ้ยในใน
อ๋อก็
X เขาบอกว่า
ในเอ็กไอค่ะ
บอกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันว่าแล้วว่าชื่อนี้ฉันแบบทายถูกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่คนนั้นก็คือนั่งอยู่ด้านหน้าเลยครับ busking แบบว่าเขาก็ตอนตอนที่เรายื่นไมค์ถามเขาว่าเนี่ยคิดว่าชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็มี
เออ
อ่า
คนพูดว่า บี เอส นะผมก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาเอา
มาจากไหน
มาจากไหนหรือว่าเขาแบบน่าจะเก่งมากครับ
อ่า ครับเก่งมากเก่งมากอุ้ยเก่งมากเก่งมาก
บีเอส
อ่ะน้องภูล่ะน้องภูได้เช็คบ้างหรือเปล่า
เดาสูง
ก็ก็เช็คครับแต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่าคนที่ดีใจกับแฟนคลับก็น่าเป็นพวกเราด้วยที่เหมือนแบบได้มีชื่อเรียกให้แฟนๆและทีมเพราะเหมือนแบบพวกเราก็คิดกันมานาน แล้วก็แบบไตร่ตรองกันมานานมากกว่าที่แบบ
ใช่
ใช่
จะสรุปออกมาเป็น BEUS ก็จริงๆ รู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่สำคัญมากๆครับเพราะว่าจริงๆเราประกาศที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะแล้วเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยพวกเราก็เคย busking ไปแล้วรอบหนึ่งตอนที่ยัง
กลับมาแล้วใช่
ใช่
เป็น
trainee
trainee เจ็ดแปด
trainee
กันอยู่
เก้าก็พอได้กลับมาที่เซ็นทรัลเวิลด์อีกครั้งแล้วก็ได้เจอแฟนๆอีกครั้งก็รู้สึกอบอุ่นใจครับแล้วก็รู้สึกพิเศษมากๆที่ได้ประกาศพร้อมกับแฟนๆณตอนนั้นเลยครับ
อย่า
ใช่
ซึ่งน้อง บี เอส เราก็คือแบบโตขึ้นเรื่อยๆเลย
อะไรนะฮะ
ด้อมใหญ่ขึ้นเรื่อย
ใช่
ใช่ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆใครยังไม่เป็น
ใช่ครับ
บี เอส เนี่ยก็ครับก็ลองมาเป็น บี เอส ได้นะครับของบัสอ้วนฮะ
ลองได้ครับ ใคร
สามรอบแล้วสามรอบแล้วนะ
เล่นไม่หยุดเล่นไม่หยุดเลยอันนี้
ใช่ครับผมถามพี่กลับมานะไม่มีอะไร
ล่าสุดเพื่อนๆก็กำลังจะตามมาติดๆแล้ว
อ่า
กำลัง
อ่า
อ๋อน้องได
อ๋อ
ซ์ไดซ์
น้องลูกเต๋า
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 ลูกเต๋า
น้องลูกเต๋า
ครับก็
ลูกน้องบัตรอ้วนอะ
ของบัสอ้วนใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่ายังไงฮะ
อันนี้ ยังไงฮะจะจะยังไงฮะ
ไม่หมายถึงว่า
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ก็เป็นยังไงบ้าง
เพื่อนๆกำลังจะแบบว่าเดบิวต์แล้ว
ผมเห็นช่วงนี้เขาก็อาจจะซุ่มซ้อม
ก็แบบซ้อม
ซุ่มซ้อมถ่าย
อ่ะเห็นเข้า
เออ
นู่นถ่าย
มาทุก
ถ่าย
นี่
วัน
นู่นถ่ายนี่อะไรอย่างงี้
เออ
เห็นเข้ามาทุกวันไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันแบบ
กินกินข้าวข้างกันอยู่
ใช่แล้วก็แบบต้องรีบกินข้าวรีบไปแบบว่าไปอยู่ในห้องเออใช่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะเตรียมการเดบิวต์แบบเป็นจริงเป็นจังแล้วก็เขาก็ซ้อมกันอยู่อย่างหนักครับผมของ
ซ้อมอยู่ในห้องซ้อมอะไรอย่างงี้ ใช่
เอาเป็นว่าเห็นทุกอย่างนะครับ
น้องลูกเต๋า
เห็นทุก
อุบไว้ก่อน
เนี่ยเห็นทุกอย่างแต่ขออุบไว้ก่อนอ่า
ใช่ครับ ดีฮะดีแน่นอนครับรอติดตาม
ครับผม
ก็ภูมิใจมากๆภูมิใจครับ
ครับผม
ครับ
แล้วอย่างนั้นเราจะมีโอกาสเห็นแบบว่าพวกคุณแบบว่าบน stage ร่วมกันไหม
ผมว่ามีแน่นอนไหม
วิ
อ๋ออันนี้ผม
นั่นมันก็ควรจะมีไหม
ก็
ผมก็คาดคาดคาด
น่าจะมีอ่ะเออ
ถ้า
หวังฮะ
ถ้าอยากความจริงส่วนตัวก็อยากให้มีครับแต่ก็ยังยังไม่รู้แล้วกันว่าไม่รู้กันว่าจริงๆแล้ว
อืม
process ในอนาคตจะเป็นยังไงแต่ก็ขอขอให้ให้ขอติดตามไว้ก่อน
อืมอืม
ใช่
ครับ
ใช่ครับเราอยากร่วมงานกันอยู่แล้วครับ
แต่อยู่ใกล้กันนิดเดียวครับไม่ต้องห่วงครับ
อยู่กันโอ้เจอกันตลอดทุกวัน
ใช่ อยู่ในใจอยู่ข้างซ้ายอ่
อุ้ย
ๆแล้วในฐานะเป็นรุ่นพี่เขาล่ะ
า
เราแบบมีการแบบว่าแนะนำอะไรยังไงเขาไหม
โห
โอ้โห
หรือ
อุ้ย
มีการแบบรับน้องอะไรเขาไหม
แนะนำเหรอฮะ
เขินเลยเรียกเป็นรุ่นพี่ครับเราเรียกว่าเรียกว่าเราโตมาด้วยกันดีกว่าแค่แค่มีเหมือนมีคนที่มันฟักออกมาก่อนใช่ไหมฮะ
เออ ฟูมฟักออกมาก่อน
ฟูมฟักออกมาก่อนใช่เหมือนฟักไข่ออกมาก่อนใช่แต่ว่า
อ่า ฟักใครออกมาก่อนอ่ะ
คือระยะเวลาการโตเนี่ยเราโตมาด้วยกันแล้วก็แบบเราเรียนรู้อะไรมาพร้อมกันก็อยาก
อ่า
ใช่ครับ
ให้รักพวกเราแล้วก็รักไดซ์เหมือนกันครับผมเพราะพวกเราก็เป็น
ใช่ครับ
relationship ที่ดีต่อกันมาตลอด
ครอบครัวเดียวกันนะครอบครัวเดียวกัน
เติบโตมาด้วยกันครับ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะงั้นฝากหน่อยทั้งบัสทั้งน้องไดฝากแฟนๆให้ติดตามพวกเราทุกคน
ได้ครับอ่ะน้องภูพูดสักหน่อยไหม
ให้น้องภูฝาก
ได้ฮะ
อ่ะน้องภูฝากน้องภูฝาก
ก็แน่นอนครับว่า
ไปแล้วภู
ฝากพวกเรา BUS because of you I shine แล้วก็ น้องชายของพวกเราน้องลูกเต๋า
ไดซันเรย์
Dice Sunray นะฮะ
ไดซินเรย์ครับ
ก็เร็วๆนี้ทั้ง
ครับผม
Dice แล้วก็ทั้ง BUS เลยก็จะมีผลงานแน่ๆไงก็อยากให้ทุกคนติดตามใน
ทาดาเลเบล
YouTube Label สี
เลเบลหรือเลเบล
Label Label Label
ทาดาเลเบลฮะ
สีครับน้ำเงินน้ำเงิน
ใช่ค่ายเราใช่ไหม
ใครเราใครเราใครเรา
อ๋อพอดีผมพูดเป็นแต่แซงโลลองฮะ
เอ้ย
เอออ๋อ ขอโทษฮะ
ไปเรื่อย
ทาเลเบลครับผม
อะไรเบลครับ
สีน้ำเงิน
ไฟตามได้ครับ
ครับ
อะอะไรนะฮะ
เปิดโอกาสให้ spoil ซิงเกิลต่อไป
ผม ไม่ถนัด spoil ครับ main spoil เขาเดินแบบอยู่เมื่อกี้
อ่า
ครับแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนติดตามนะฮะแล้วก็ใครที่ยังไม่เป็น
บีอาร์
บีเอส ของบัสอ้วนเนี่ยก็อยากให้ มาเป็นสี่รอบแล้วใช่ฮะอยากให้มาเป็น บี เอส แล้วก็ สัญญาว่าพวกเราจะทำผลงานออกมาแบบตั้งใจที่สุดแล้วก็ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานที่ดีให้ บี เอส ทุกคนนะครับ
ครับ
ครับผม
ผม ขอบคุณคร
ครั
บั
บ
มาอ้วนมาจากอะไรอ่ะ ขอกล้องล่างด้วยค่ะเด็ก
พูดน้ำลายเปียกมาแล้ว
<laughs>
ครับ
อ่ะอ่ะกล้องนี้ น้องภูน้องภู สองสาม อ่ะสามคนครับกล้องนี้หน่อยครับ กล้องกลางใหญ่
กล้องกล้องไหนฮะ
อ่ะสามคนครับกล้องนี้หน่อยครับผม
ต่อไปขอตรงนี้นะคะ
อ่า
ได้อีกรูปนึงนะคะ โอเคครับต้องต่อไปข้างบนเลยครับ ขวาครับขวาค่ะกล้องนี้ครับ อ่า แล้วกล้องนี้ค่ะกล้องนี้กล้องนี้ สองกล้องนี้อ่ะสองกล้องนี้ อ่า แล้วกล้องนี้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 หน่อยค่ะกล้องนี้
อ่ะกล้องนี้หน่อย
เอ้ยกล้อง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 
ก็ก็กล้องไหนนะ
แยกตาไปเลยแยกไปเลย
อ่า
เอาเปิดเปิดตัว
มาเริ่มจากทางนี้ก่อนไหมอ่ะ
อ่าได้ครับ
ไม่ไม่เราเอาอย่างงี้ป่ะเรามองไปอย่างงี้ไหม
มองไปมอง
ได้ฮะ
อ่ะหนึ่งหนึ่ง
ไม่เสมอกันเหรอฮะ โอเคโอเค
โอเคโอเค
ได้ฮะพี่ไกลเลย
อ่ะ มาเลยครับมาเลยครับ
บัตรอ้วนฮะ
<laughs>
อ่ะสามคนครับกล้องนี้ครับผมพี่หมู ครับ
ขอบคุณครับ
เทพบุตรเทพบุตรเทพบุตรตรงนี้ลูก นี้อ่า มองกล้องงานนะกล้องงานนะ โอ๊ย รอเขาบอกว่าอีกรูปนึงนะเออเออเอ
ครับผม
นี่นะนะ ไม่รู้นี่นะคะ
เป็น บี เอส ไหมเนี่ย
<laughs> บี อาร์ ของ
บัตอ้วน
เอ้ย
ไปสมัครมาเป็น บี อาร์ แต่ว่าอ้วน ทำงานหนักนะคะ
ครับ
รู้เรื่อง
แปลกๆนะแปลกๆนะอันเนี้ย น้องคุณคน